สวัสดีครับ พบกับ GeekSloth อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานตัว MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ เกี่ยวกับสายงานของผมว่ามีประสบการณ์การใช้งานตัวนี้อย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆ เผื่อใครกำลังจะตัดสินใจซื้อไปใช้ในลักษณะงานเดียวกันกับผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมใช้งานมาประมาณหลายเดือนแล้วครับ ตั้งแต่ช่วงที่มันเปิดตัวมาใหม่ๆเลยนะครับ การใช้งานของผมก็จะเป็นไปในทางของการพัฒนาซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ AI นะครับ โดยก็จะเน้นไปในทาง Neural Network นะครับ แล้วก็พวก Deep Learning ต่างๆ ซึ่งก็จะใช้การเขียนโปรแกรมทางด้าน Python นะครับ ใช้ภาษา Python แล้วก็พวกแพ็กเกจแล้วก็ framework ต่างๆ เช่น OpenCV Pytorch TensorFlow Keras CUDA หรือว่าพวก CUDA Deep Neural Network ต่างๆ นะครับ รวมถึงการพัฒนาทางด้าน Backend ด้วยนะครับ ทำพวก API โดยใช้พวก Flask พวก Gradio ต่างๆ แล้วก็ใน field ของการวิจัยด้วยนะครับ วิจัยก็จะเน้นไปทางด้านพวก Image แล้วก็ Signal Processing นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในอยู่ใน field ของ AI นะครับ ในการใช้งานตัว MacBook เอ็ม วัน ตัวนี้สำหรับ non non AI Development ก็คือก็จะเป็นพวก embedded system นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกัน เขียนพวกชิปต่างๆนะครับ พวก Microcontroller ก็ใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ Docker ใช้ Homebrew นะครับ แล้วก็ด้วยลักษณะที่ตัวนี้เนี่ยมันสภาพแวดล้อมการทำงานมันมันเหมือนกับ Linux ค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างเหมือนมากเลยทำให้คนที่ชอบ Linux อยู่แล้วเนี่ยจะชอบตัวนี้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะตระกูลทางฝั่งพวก Debian นะครับ อย่างเช่นพวก Ubuntu อะไรแบบนี้ครับ ก็จะทำให้เราพัฒนาซอฟต์แวร์ทางฝั่งนี้เนี่ยสะดวกขึ้นแล้วก็happy มากเลยนะครับแล้วก็การใช้งานอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นเป็นการรีโมทซะส่วนใหญ่นะครับ บางบางทีเนี่ยเราไม่ได้ dev ในนี้ แต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยรีโมทไปอีกที่หนึ่งอ่าแล้วก็จะใช้พวก Secure Shell นะครับ ใช้ Terminal ตัวตัวนี้แหละ แล้วก็ Secure Shell ไปที่อื่น หรือแม้กระทั่งการใช้ Remote Secure Shell บน V S Code แบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ เราก็จะรีโมทไปที่ Server ของเรานะครับ เช่นพวก Jetson Nano อย่างเช่นแบบนี้นะครับที่ที่เราเอาไว้ใช้ทำ AI แบบกึ่งกึ่ง Embedded System นะครับ อย่างเช่นแบบนี้หรือว่าพวก mini พี ซี ต่างๆ ที่เราเอาไว้รันพวก Linux Server ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง Cloud ของเราที่ที่อยู่บนผู้ให้บริการ Cloud นะครับ แล้วก็อย่างเช่น GPU-Cloud ของผมเองนะครับที่จะใช้งานรีโมทไปค่อนข้างบ่อย อันนี้ก็สะดวกดีนะครับ เวลาเราเปิด Terminal หลาย ๆ อันเนี่ยก็จะสะดวกมาก ๆ เลยนะครับ ปัญหาอะไรบ้างที่ผมพบเจอจากการใช้ตัว MacBook Pro เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับ ในการทำงานสายที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ปัญหาแรกเนี่ยเราจะเจอแน่นอนก็คือว่าเวลาที่ เราจะเขียนโปรแกรมหรือว่าเวลาที่เราจะสร้างซอฟต์แวร์อะไรตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องคำนึงด้วยว่าซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้นมามันจะไปรันบนอุปกรณ์อะไรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย กับอันนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู แบบเดิมนะครับแบบ แบบทั่วๆไปที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือว่า เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับเป็นเป็น สามสิบสอง หรือว่า หกสิบสี่ บิตนะครับ แบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราเรา dev ตัวนี้บนนี้โดยตรงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามา dev บนนี้ แล้วเอาโค้ดมารันในนี้ หรือ หรือในทำนองตรงกันข้ามนะครับ มันจะมีความยุ่งยากขึ้นทันที เพราะว่า เราไม่สามารถ dev จำลองในนี้ได้ เพราะ chipset มันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ แต่ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม วัน ตัว เอ็ม วัน เนี่ยมันมันไม่เชิงว่าเป็น ซี พี ยู ซะทีเดียวนะครับ มันเป็นชิปที่รวมรวมหลายอย่างอยู่ในนั้นเนาะ ก็คือพวกมี จี พี ยู มีอะไรในนั้นด้วย มันมันเป็น System on Chip แต่ว่าตัว ซี พี ยู ในใน เอ็ม วัน จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็น ARM นะครับ เป็น ARM เป็น ARM เวอร์ชันแปด ซึ่งก็จะเหมือนเหมือนกันกับเจ้าตัว Jetson Nano แบบนี้นะครับ ก็เป็น ARM เวอร์ชันแปด เหมือนกัน ดังนั้นเวลาที่เราจะ พัฒนาอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราพัฒนาเพื่อที่จะเอาไปรันในไหน ถ้าเกิดว่าเราเอาไปรันบน Server นะครับ บนบนคลาวด์ ที่เป็น Linux Server เนี่ยแล้ว ซี พี ยู มันเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ มันก็จะมีปัญหาตรงนี้นิดหน่อย เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแทนกันได้เลยสักทีเดียว อันนี้คือในกรณีของ Native นะครับ แบบเราเราไม่สามารถที่จะทำในนี้ได้โดยตรง เพราะว่ามันจะมีแพ็กเกจบางแพ็กเกจที่ มันไม่ได้ถูกบิวมาแล้วก็รันบน ARM ได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ยเวอร์ชันที่มันเก่ากว่าเนี่ยมันจะ มันจะลงไม่ได้นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใหม่กว่าก็ลงไม่ได้เหมือนกัน มันก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ กลางๆมันถึงจะลงรันในนี้ได้นะครับ ผมพอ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 เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าถ้าเราจะเขียนโปรแกรมบน native ในเครื่องไปเลยเนี่ยครับ มันก็จะเราต้องพิจารณาตรงนี้ค่อนข้างเยอะครับ ว่าเราเขียนซอฟต์แวร์แล้วเอาไปจะเอาไปรันบนอะไร ซึ่งมันก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนการใช้งานพวก Package Manager ต่างๆเนี่ยแรกๆเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่นะครับ ช่วงที่ใช้งานแรกๆ อย่างเช่นพวก Homebrew แบบนี้ก็ก็ยังใช้ไม่ค่อยได้นะครับแรกๆ หรือว่า Docker เองนะครับ แต่ว่าณณตอนนี้เนี่ยในวันที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกา สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ ใช้ได้งานใช้งานได้หมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Homebrew เนี่ยก็ใช้งานได้หมดแล้วแพ็กเกจหลาย ๆ อย่างก็ติดตั้งค่อนข้างครบแล้วนะครับ แบบใช้งานได้ ส่วน Docker ใช้งานได้ดีมากครับ ใช้งานบนบน เอ็ม วัน ได้สะดวกมากนะครับ Docker Image ที่รันบน Docker เนี่ยที่เป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ หรือว่าหกสิบสี่ บิตหรือ สามสิบสอง บิตที่รันบน เอ เอ็ม ดี หกสิบ แบบเดิมเนี่ยเอามารันในนี้ได้นะครับ เอามารันในนี้ได้ ส่วนตอนที่เราจะ build ต่างๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ flag อะไรพิเศษเข้าไปเนี่ยมันก็จะ build ออกมาเป็นเป็น ARM เวอร์ชันแปด นะครับ เป็น ARMv8 ก็คือตัว เอ็ม วัน ของมันนะครับ Apple Silicon เป็น ARMv8 แต่ว่ามัน build ออกมาเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ ได้นะครับ สมมติว่าบาง image ของบาง Docker image เนี่ยเราเราจะ build ออกมาเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ ก็ได้นะครับ ก็คือใส่ tag ใส่พารามิเตอร์บางบางอย่างเข้าไป มันก็จะ build ออกมาเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ เลย แต่ว่าระยะเวลาในการ build เนี่ยก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่ามันจะต้องไปแปลงคำสั่งต่างๆ ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่าง ARM กับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานพวก Docker นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่เคยรันบนบน เอ็กซ์ หกสิบสี่ หรือว่าบน ซี พี ยู Intel ของของ MacBook ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มารันบน ARM ได้ แล้วก็แต่ว่าเราจะต้องติดตั้งพวกตัวแปลงนะครับ เป็นซอฟต์แวร์เป็น middleware ตรงกลางที่เราต้องแปลงคำสั่ง instruction set ต่างๆ เช่นพวก Rosetta อะไรแบบนี้ครับ เราจะต้องลงตัวนั้นด้วย ซึ่งมันก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ ไม่ไม่ได้ช้าลงอะไรมากขนาดนั้น ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือตัวอย่าง Conda นะครับ Anaconda ต่างๆ เวลาเราใช้ Package Manager อย่างเช่น Conda เนี่ยครับ ก็ติดตั้งใช้งานได้นะครับ Virtual Environment อะไรพวกนี้นะครับ ผมไม่ค่อยเขียนซอฟต์แวร์แบบ native ในนี้เลยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะจัดการ dependency ค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดเราไปใช้ที่ที่ host ของมันเลยเนี่ย มันจุกจิกมากเลยนะครับ ก็ผมก็เลยหลีกเลี่ยงไปใช้พวก virtual environment แทน virtual environment ของ Conda อย่างเงี้ยครับ ก็จะสะดวกกว่าเวลาเราจัดการ dependency นะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ แล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลย นั่นก็คือใช้ Docker เป็นหลักนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว Docker Desktop มา แล้วก็มาติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้อย่างปกติเลยนะครับ สะดวกมากๆเลย แล้วก็รันได้ทุกสถาปัตยกรรมนะครับ ในนี้ไม่ว่าจะเป็น ARM หรือว่าเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ เอ็กซ์ แปดสิบหก อะไรก็ตามแต่นะครับ รันได้หมดเลย ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาถึงปัญหาหลักๆของสายงานอย่างเราๆนะครับ หรือว่า AI Developer อย่างเราๆเนี่ย ปัญหาหลักๆที่ใช้ตัว MacBook Pro เอ็ม วัน ไม่ได้นะครับ เรียกว่าไม่ได้เลยก็คือมันไม่ได้มี CUDA นะครับ มันไม่มี จี พี ยู มันไม่มี CUDA อ่าจริงๆมันมี จี พี ยู นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ จี พี ยู ของ NVIDIA สายงานทาง AI ของเราเนี่ย เวลาเราเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีการเข้าไปใช้ทรัพยากร ของของฮาร์ดแวร์บางส่วนที่มันจำเพาะนะครับ โดยเฉพาะตัว CUDA Engine นะครับ CUDA Core ต่างๆเนี่ย ซึ่งในนี้มันไม่มีครับบน MacBook เนี่ยมันไม่มี อันนี้เป็นถือว่าเป็นข้อจำกัดใหญ่ ๆ เลย เวลาเราเขียนโปรแกรมพวก Obj Detection Classification หรือว่า Segmentation ต่างๆ หรือ Image Processing ที่เราเขียนแบบ Multi-thread หรือว่า Multi Multi-processing นะครับ ที่มีการเข้าไปถึง Core หรือว่า CUDA Engine เนี่ย ในนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ เอาง่ายๆแล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราใช้พวก Pytorch นะครับ หรือ OpenCV แบบนี้ครับ มันจะใช้ จี พี ยู ไม่ได้นะครับ อย่าง OpenCV แล้วก็ใช้ได้เฉพาะ OpenCV ที่ compile มา หรือว่าที่ build มากับแบบ ซี พี ยู เท่านั้น จะใช้ จี พี ยู ไม่ได้นะครับ อย่าง Pytorch TensorFlow อะไรก็เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าตัวชิปเซตตัว เอ็ม วัน เนี่ยมันจะแรงมากก็จริงนะครับ แรงมากแต่ว่ามันก็คนละเรื่องกันเนาะเวลาเราเอาไปใช้งานทางด้าน การประมวลผล AI กับการประมวลผลแบบ process หนักๆ แบบทั่วไป มันมันคนละเรื่องกันนะครับ ดังนั้น อันนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่ ถือเป็นปัญหาสำคัญเลย เวลาเรา train โมเดลต่างๆเนี่ยสมมติว่าเราเราจะ train โมเดลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรา train โดยใช้ จี พี ยู CUDA Engine อ่ะมันจะเร็วกว่ามากเลยนะครับมากๆเลย หรือว่าการนำโมเดลมาใช้งาน หรือเอาโมเดลที่เรา train แล้วมาใช้ หรือว่าเอาโมเดลที่เขา train ไว้แล้วมาใช้มาประยุกต์ หรือว่ามา fine tune อะไรพวกนี้ครับ มันจะเอามา inference เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ มันมันได้แต่ว่ามันใช้ ซี พี ยู อย่างเดียว ซึ่งมันมันมันช้าครับช้ามากเมื่อเทียบกับ จี พี ยู ถ้าสมมติว่าเรามี จี พี ยู อย่างเช่นอาตระกูล จี ที เอ็กซ์ ก็ได้ครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นต้นนะครับ ยังเร็วกว่าการรันบน MacBook เอ็ม วัน เลยนะครับ ทีนี้เวลาเราเขียนซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์พวกนั้นนะครับ เวลาเราเขียนเนี่ยมันก็จะต้องเขียนให้มัน flexible มากขึ้น คือถ้าเกิดว่าเราจะเขียนแล้วต้องต้องรันอยู่ในนี้จริงๆเนี่ยเราก็เขียนเช็คเอาครับว่ามันเราเข้าถึง CUDA ได้ไหม ถ้าเข้าถึง CUDA ไม่ได้เนี่ยก็ใช้ ซี พี ยู ไปพลางๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าถึง CUDA ได้ก็ค่อยไปใช้ CUDA อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราประมวลผลพวก Tensor หรือว่าพวกข้อมูลหลายๆมิติเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ เวลาเราใช้ CUDA ซึ่งมันก็จะส่งผลตรงตรงนั้นนะครับ เราจะต้องเขียนโปรแกรมเช็คซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งโอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เป็นเป็นรายละเอียดคร่าวๆจริงๆ ส่วนการใช้งานเบื้องลึกยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าผมใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ทำอะไรบ้าง มีปัญหาแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าแบบละเอียดเชิงลึกอีกอีกทีหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ทำงานทางสายนี้ หรือว่าใกล้เคียงกับที่ผมทำงานอยู่หรือว่าที่ที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ย ถ้าอยากทราบประเด็นไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่าง description อ่าที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ